ครับมื้อนี้ก็มาหาเห็ดครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับผม ผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมมื้อนี้ก็สิมาหาเห็ด อยู่ข้างลำห้วยครับผม ข้างคูห้วยรู้สึกว่าเห็ด มีเห็ดแดงกับเห็ดข้าวแป้งหรือเห็ดหยังมันกำลังออกกันช่วงนี้ครับผม ไปหากันเลยครับ เตรียมถุงไว้เรียบร้อยครับ โอ้ย ครับผม ย่างมากับพอเลยครับผม เป็นเห็ดข้าวแป้ง ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่ครับ เห็ดข้าวแป้งเห็ดหยังน้อ ใส่ถุงครับ อ้าวครับ เห็ดข้าวหมาก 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 ดอกหนึ่ง มีบ่น้อ โอ้ หญ้าคาหลายครับ เปลี่ยนแผนมาทางใหม่ครับผม ก็เห็ดข้าวหมากกับเห็ดข้าวแป้งเขาออกกันช่วงนี้ครับผม ถ้าเป็นเห็ดละโงกก็ออกก่อน ตัวนี้ก็หาข้างลำห้วยครับ เงียบกริบเลย มีอยู่สองดอกครับ ได้พอป่นอยู่มั้ง หมดเลย ได้ส่ำนี้เอง เดี๋ยวไปหาป่องใหม่ครับพี่น้อง ป่องขนาดบ่รู้สิมีบ่น้อ เห็ดละโงกครับผม โอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวกบ่ทันออกครับ ออกเดือน 6 เดือน 7 ฝนแฮง ฝนเร่ง เดี๋ยวไปหาทางใหม่กันเลยครับ ครับ กลับมาอีกฝั่งห้วยหนึ่งครับผม โอ้ เห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว มาอีกฝั่งตรงข้าม ฝั่งนั้นมันบ่มีครับ มันหมด เห็นแล้ว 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 แดงจึ่งๆ เลยครับ เออ โอ้ คือครับผม เอาไปให้บ่าวเฮงจัดการแกง โอ้สามดอกครับสามดอก อันนี้เห็ดเอียงเนาะ เห็ดผึ่งบ่ เห็ดผึ่ง ครับ นี่ นี่ โอ้ยไปหมด นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง สวย หรู ไปอีกทางหนึ่งครับ ครับโอ้นักเลงว่าจอดรถขวางทางครับผม เฮ้ย โอ้ตรงนั้นเลย
ไปหน้า
อ๋อมือเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่
ยังเห็นเมียบ่พ่อบ่
ฮะ
เธอเฮ็ดบนพ่อบ่
เห็ดเมียนะ
เออ
โอ้อยากกินเห็ดครับผม
เออ
อันนั้นเห็ดคนละเห็ด
เออ
ตร นักเลงเลย ครับโอ้ยได้สามดอกนึง มันคือ บ่มีว่ายังล่ะเนาะ ครับ มันสิมีเห็ดข้าวแป้งครับผมที่ออกมานี่ครับเห็ด ที่เธออยู่ในทุ่งนาครับ มีเห็ดข้าวแป้งเห็ดข้าวหมากดอกแดงๆครับผมเห็ดข้าวแป้งเป็นดอกขาวๆคนลาวเพิ่นสิเอิ้น เห็ดข้าวแป้งครับ ดอกขาวๆ โอ้ หกก็หก บ่มีวี่แววนะครับผม ย่างกลับคืนก่อนห้ามมันมี ครับผมนี่ก็เป็น วิถีชีวิตของอีสานครับผมบ้านเฮา พอหาอยู่หาอยากครับผม หากินโอ้นี่ครับ เห็นอีกแล้ว ดอกหนึ่ง นี่คือเห็ดอะไร นี่เห็ดปวก มือเห็ดมือเห็ด อันนี้เห็ดได้เห็ดลายบ่ยายป้า นี่เห็ดอะไรนี่ เห็ดปวกมันบ่
โอ้
เอา
บ่แม่นก็
บ่แม่นบ่
เออ
เห็ดหยังสั่น
นั่นน่ะ
เห็ดเบื่อบ่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง โอ้ได้หลายเห็ดเพาะบ่ ครับนี่แหละครับ มันก็เป็นวิถี ชีวิตของอีสานบ้านเฮาครับผม ก็หากินตามภาษาครับผม หาหอย หาเห็ดหาหยังไปเรื่อยๆครับผมหาปูหาปลา ครับ เดี๋ยวไปเก็บทางอื่นต่อกันครับ ป้านี่มีอีกถุงหนึ่ง นี่ เห็ดโอ้ยมือเห็ดโอ้ย เห็ดหยัง กินได้ปะ
มันคือบ้านหาย
เห็ดกระแป้งบ่
เฮ็ดกระแป้งเอ้ยเฮ็ด เครื่องต้มหมา
อ๋อครับเดี๋ยวผมไปหาทางอื่นต่อก่อน ครับวิธีการหากระบยาครับเห็ดสำหรับเห็ดไอเข้ามากับเห็ดแดงหาตาม ข้างกุ้งหอยแต่ต้นไม้ครับผมเป็นต้น ยางหน้าเนี่ยครับผมเพราะจะเกิดได้ทุกมองครับผมสำหรับเห็ดข้าวหมาก โอ้ยพออีกแล้วครับผมดอกหนึ่ง นี่ ครับ นี่ดอกหนึ่งแล้วโอ้ยผลดอกหนึ่งครับ โอ้มีห่างๆครับผม เอาเดี๋ยวพ่อปนก็เอา เดี๋ยวพ่อปนก็เอา แตก ครับผม เดี๋ยวก็จะไปหาขนาดต่อครับพี่น้อง หาเพื่ออะไร พ่อได้แกงพ่อได้ยังมือนี้ผมกับศิลาสำเร็จครับแบตสิหมดแล้ว มือนี้ผมบ้าน้องมาจากกวนสายจิต ขอลาสำเร็จครับผม กับวิธีการหากินแบบอีสานบ้านๆอีสานบ้านเฮาหากินเห็ดครับผม ตามคู่หวย ครับ วันนี้ผมบ่าวน้องวัชรกรสายจิตก็ขอฝากติดตามผลงานนำนะครับเด้อขอสวัสดีครับ ครับวิธีการหากระบยาครับเห็ดสำหรับเห็ดไอเข้ามากับเห็ดแดงหาตาม ข้างคู่หวยแต่ต้นไม้ครับผมเป็นต้น ยางหน้าเนี่ยครับผมเพราะจะเกิดได้ทุกมองครับผมสำหรับเห็ดข้าวหมาก โอ้ยพออีกแล้วครับผมดอกหนึ่ง นี่ ครับ นี่ดอกหนึ่งแล้วโอ้ยฝนดอกหนึ่งครับ โอ้มีห่างๆครับผม เอาเดี๋ยวพ่อปนก็เอา เดี๋ยวพ่อปนก็เอา แตก ครับผม เดี๋ยวก็จะไปหาขนาดต่อครับพี่น้อง หาเพื่ออะไร พ่อได้แกงพ่อได้ยังมือนี้ผมกับศิลาซ้ำเลยครับแบตสิหมดแล้ว มือนี้ผมบ้าน้องวัชรกร สร้อยจิตร ขอลาซ้ำเลยครับผม กับวิธีการหากินแบบอีสานบ้านๆอีสานบ้านเฮาหากินเห็ดครับผม ตามคู่หวย ครับ วันนี้ผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรก็ขอฝากติดตามผลงานนำนะครับเด้อขอสวัสดีครับ